วันนี้ชมพู่จะได้เจอน้องเอ็มม่ากับโกลเด้นซองแล้วนะคะ ดีใจมากเลย เจอกันครั้งแรกก็คือเที่ยวเลย ไปเที่ยวไหนบ้าง ตามไปดูค่ะ รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว ตอนนี้ถึงสถานีสนามชัยแล้วก็คือที่ที่เรานัดกันไว้ อีกนิดนึง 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 อยู่ไหน เจอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้ายคิดถึงฮัลโหล นี่คือเอ็มม่าโกลเด้นซองมีอะไรคะหนึ่งเน่
หนึ่ง รุ่นดึกดำบรรพ์เลยค่ะ
รุ่นดึกดำบรรพ์เปิดหน้าก่อนเลย เน่เราเป็น family เดียวกันนะคะนามสกุลเดียวกัน <laughs> ดีใจวันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรก แล้วเพิ่งคุยกันเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ใช่แล้วเราก็มาเที่ยวกันเลย
เที่ยวเลย นัดเลย ถึงแล้ววัดแรกวัดโพก็คือวัดที่อยู่ติดกับสถานีสนามชัยเลย เราเป็นคนไทยค่ะเราเข้าฟรี ถึงแม้ว่าเราจะดูเหมือนชาวต่างชาติมากก็ตามฉันมาแถวนี้ฉันไม่เคยเหมือนคนไทยเลยรู้ป่ะ
แต่หนูว่าเคยโดนแบบจ่ายค่าเข้านะเออหนูเคยอะตอนที่แบบ
หรอ เอ้าเรายอมทำไมอะ
ตอนที่ผอมกว่านี้แล้วแบบหน้ามันชัดใช่ปะ
เอาเราพูดภาษาไทยด้วยนะ
ใช่แต่ไม่ตอนนั้นพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดเลย
เอ้า เอ้าอ๋อเพราะเราอยู่ปัตตานีใช่ไหมพูดยาวีเหรอ
มันใช่พูดมาเลย
วัดพระแก้วใช่ไหมจะไปดูยักษ์คู่ใช่ไหม
หนูอยากเห็นอ่ะ
วัดนี้ก็มียักษ์คู่แต่ว่าเป็นยักษ์จีน
อ๋อ
ใช่เป็นทวารบาล
ฮาลาทวารบาลฮาวาฮาวารบาล
ใช่ทวารบาล
แล้วก็
ทวารไงแปลว่าประตูทางเข้าออกไง
ยา
อันเนี้ยเหรอ
ค่ะ
เจดีย์
เจดี
เป็นเหมือนแบบสถูปอะ
ถูกยากอ่ะ
เออ
เวลาพี่พูด <laughs> พี่ต้องบอกแบบพอจะถูกปะแล้วพี่ก็บอกอีกว่ามันคืออะไรอีก
สถูปคืออะไรข้างนอก
หนูเคยได้ยินว่าเขาห้ามเหยียบเขาให้ข้ามเลย
ใช่ค่ะอันนี้เรียกว่าอะไร
ที่ขั้น
<laughs> เรียกว่าธรณีประตูตูต
ทำไมเขาไมู่ให้เหยียบ
เอ็นดูความภาษาไทยอ่อนแอ นางถามตลอดเลยอะ
คือหนูอะชอบอะไรแบบพวก รถพวกเก่าๆอ่ะเจ
อ่าฮะ
ชอบชอบมาก ชอบสุดๆชอบอะไรที่ไทม์ไลน์อ่ะ
สุดๆพี่ก็ชอบพี่ชอบแบบดูแบบวัดดูวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยไปตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแผนอะนึกอยากจะไปก็ไปอย่างเงี้
ยา เราต้องไปเที่ยวกันบ่อยๆคืออะไรอ่ะเจ
ยเรียกว่าทรงพระปางมันก็เหมือนเจดีย์
ไม่ใช่หอคอยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พระ
พระพุทธปิฎกกสุวิมรามวรามหาสถุอ่านยากอะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโบสถ์กันบอกก่อนว่าเอ็มม่าเป็นมุสลิมใช่ไหมเอ็มม่าเป็นมุสลิมผู้เป็นพุทธไหนกัน
ใช่ค่ะ แต่เราสามารถมาเที่ยววัดได้แค่เราไม่ไหว้แค่
มาเที่ยวกันได้ วันนี้ห้ามเข้าเหรอเนี่ย อ๋อวันนี้เหมือนมีพิธีอะไรสักอย่าง โอ้สวยมาก
แล้วทำไมพระสององค์นั้นเขาต้องหันไปพระแล้ว
อ๋อ เป็นพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
เขาไม่มีไม่ได้เขาต้องมีใช่ปะ
ส่วนมากก็มีนะ
แต่หนูไม่เคยเห็นนะครั้งแรกในชีวิต
หลายๆวัดจะมีนะ บางวัดก็อาจจะไม่มี
เขาวางไว้ทำไมอะพระเยอะ
หลายวัด อันนี้ไม่รู้ว่าแบบทำไว้ทำไมรอบรอบรอบอย่างเงี้ย แต่ว่าตามวัดที่อยุธยาก็มีพระอยู่รอบกำแพงเนี่ยเยอะมากเลย คือที่เนี่ยยังสร้างแบบสมัยอยุธยาอยู่นะ เพราะว่ามันเพิ่งจะย้ายคุกกรุงกลับมาสร้างใหม่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมก็เป็นเหมือนรอยต่อ แต่ว่าไอ้พวกจีนๆน่ะที่เห็นเพราะว่าทำค้าขายกับจีนแล้วก็แบบมีทูตจากจีนมาอะไรเงี้ย แล้วท่านก็เจริญสัมพันธไมตรีอ่ะ
ๆแล้วกดไกด์ค่ะ
ก็เลย แบบว่ามีพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาเนี่ยเต็มไปหมด นี่แล้วที่วัดโพก็นี่ค่ะ รู้จักไหม รู้จักไหม
What?
ฤาษีดัดตน เขาบอกว่าถ้าจะนวดเนี่ยก็ต้องมาที่วัดโพเป็นต้นฉบับของการนวดแผนโบราณที่นี่ นี่ไง ใช่ศาลานวดแผนโบราณวัดโพ พระนอนอยู่ตรงนั้นหลังคาสีน้ำเงิน เราจะไปที่นู่นกัน
ขี้ดูแมวขี้ดูแมวน่ารักจังเลยแมวครับ
ทำไมที่นี่วัดเยอะมาก
ขอจับหน่อย
ชื่อแอลแน่ มันร้อง มันบอกพี่ มันบอกชื่อแอล
อะไรวะชื่อแอลเฉยเลย
พิพิธภัณฑ์นวดไทย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนั้นมาแมงไม่มีเลยอ่ะ หรือว่าเราหาไม่เจอเอง ไปดูกันวู้ดูดีกว่าที่คิดเยอะมาก
หัดสั่งสีแล่นออก
<laughs> หัดสลังสี พระอุโบสถที่มีพระนอนอยู่ใหญ่มากนี่คือแค่พระบาทเองนะ พระบาทคือเท้า
เขาอยู่คนเดียวเลยในนี้
<laughs> ใช่ใช่
โอ้ my god อยากเข้าอยากเข้า
เข้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนี่ยข้างในเข้าได้แล้วก็ถ่ายรูปได้
โอ้ เจ๊ไปหา
ใส่รองเท้าในถุงนี้ แจกอาวุธ
วัดโพธิ์ถือว่าเป็นวัดที่ติดอันดับน่าท่องเที่ยวระดับต้นๆของโลกเลยนะคะ คือใครมากรุงเทพเนี่ยก็ต้องแวะมาเที่ยววัดโพธิ์ด้วย เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ส่วนใครที่เกิดวันอังคารแนะนำให้มาไหว้ที่นี่สักครั้ง ใครที่อยากจะขอพรเรื่องความรักก็ที่นี่เลยค่ะ เที่ยงพอดีเลยค่ะ เราก็กำลังจะเดินไปทางวัดพระแก้ว เอ็มม่าก็เลยแนะนำร้านนี้เป็นร้านของทหารเรือค่ะ
ว้าวไม่เคยมาเลยอ่ะ เป็นร้านอาหารของทหารเรือ วันนี้เอ็มม่าบอกเอ็มม่าจะเลี้ยงค่ะ จะเดินตามเอ็มม่าไป น้องไม่เคยมาวัดพระแก้วแต่น้องเคยมากินข้าวที่นี่ นั่งตรงนี้ดีกว่า
เรานั่งอยู่ที่นี่แล้วก็เมาท์มอยกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะ อาหารที่นี่ราคาไม่แพงนะ ก็คือแบบ 60 80 100 นิดๆ แล้วก็คุ้มค่าอาหารมากอร่อยด้วย
มาแล้วอ้าวเลย อ๋อไม่เลย
พี่คะหนูขอช้อนกลางหน่อยได้ไหมคะ
ส้มตำของฉัน
แล้วนี่อะไร
ต้มค่ะ
ต้มข่าไก่โอ้ยชามน่ารักอ่ะ นี่มันชามอลาดินหรือเปล่าเนี่ย ชอบชาม ชอบคนนี้ด้วย แต่ความรัก ขอบคุณค่ะ ต้มข่าไก่ ของฉัน
จะไม่เรียกพี่ว่าชมพู่ละเรียกมาตาลาดา
โอ้ย
มาตา
ตามหาหมอปูริมก่อน มาแล้ว น่ากินจุงเบ เมนูใหม มินิไม่เคยกิน น่ารักอ่ะ
ถือให้น้องหน่อย40
เราเป็นคนไทยที่ไม่เหมือนคนไทยเลยว่ะ แล้วก็ยังแบบขึ้นตุ๊กตุ๊กอีกให้ตายเถอะโรบิน พูดไทยชัดมากนะเชื่อนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติค่ะ เอ็มม่าอยากไป
สนามหลวง พิพิธภัณฑ์เป็ดอะ ไปวัดพระแก้วดีกว่าค่ะยังไม่ได้ไป เพิ่มอีก20
ไม่ใส่ ไปเลยเพราะว่า
อันนี้ 80ขอบคุณค่ะ
พอปะ
ฮาดา โอ้สวย อุโมงค์หน้าพระลาน
เนี่ยภาษาไทยมันชอบทำอะไรให้คนอย่างหนูคิดยากไปหมด
ที่เรียกพระลานก็เพราะว่าที่นี่เป็นพระบรมมหาราชวังไงเป็นของเจ้าก็ต้องใส่คำว่าพระลงไป
พระ โอเค
เออ โอ้เย็นน่ะ อุ้ยนี่มันอุโมงค์คนละโลกเลยวะกว้างใหญ่ไพศาล เย็นฉ่ำชื่นใจ เนี่ยมีที่นั่งพักแล้วก็มีห้องน้ำเข้าด้วย นี่ ใหญ่โต มโหฬาร โอ้โหกว้างมาก โอ้ สักห้อง อุ้ย เราต้องไปทางนั้น ขึ้นไปก็ถึงเลยร้อนอ่ะ
อุ้ย
แดดร้อนร้อนแดดร้อนร้อนอันนี้แดดร้อนร้อน
นี่นะคะทุกคนก็ เราไม่ได้มากับคุณชมพู่โกลเด้นซองนะคะเรามากับ นักท่องเที่ยวจีนท่านหนึ่งนะคะ เห็นปะ
你好
เคยมา
<laughs> 可以吗？适合我。
เออนี่เห็นไหมนี่แก๊งเขาค่ะนี่แก๊งเขา แต่ว่าเขาไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มค่ะทุกคน เขาเลยใส่เสื้อนี้มาแต่ว่าเพื่อนๆเขาใส่ชุดช้างหมดเลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็น hero shot ที่แบบใครๆมาก็ต้องถ่ายมุมเนี้ย พี่อะเคยมาวัดพระแก้วกับพ่อ แล้วก็มีเพื่อนชาวต่างชาติคนหนึ่งเว้ยเขาไม่เข้าเขาคิดว่าเราเป็นคนจีนขำมาก
ถ้าจะเชื่อไหมเตรียมบัตรละ
เฮ้ยเข้าได้อยู่แล้ว เข้าเลย
นี่เปิดภาษา
คนไทยค่ะ
แสดงบัตรด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะได้ โดน โชว์บัตรประชาชนด้วยค่ะ
แสดงว่าหน้าเราไม่ไทยจริง
มันจะไทยยังไงก่อนดูก่อนดูสองคนฝรั่งกับหมวยหนึ่งโอ้ตายแล้ว เธอเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาเธอคิดว่าพี่เป็นคนต่างชาติหรือเปล่าวะเพราะว่าพี่ไหว้หมอชีวกอ่ะเขาเลยบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ก็เลยสวัสดีค่ะ
ๆใช่
มันจะไม่เหมือนได้ไงวะดูหน้าก่อน สวยมาก
เฮ้ยหนูชอบอ่ะ
สวยเนอะนี่ขนาดปิดนะเนี่ย เป็นไงบ้างเอ็มม่าสวยไหม
ลงมาก
ถามว่าสวยไหม
สวยมากค่ะทุกคนเสียงไอเนี้ยเสียงอะไรอ่ะกระดิ่งอ่ะ
เออเสียงกระดิ่ง
ก้องแกงก้องแกงก้องแกง
ดังแผ่วแววหวา
นี่ไงนี่ไงยักษ์ยักษ์ยักษ์
นเสียงระฆังยักษ์ยักษ์
เฮ้ยทศกัณฐ์
ตัวสีเขียวนี่
เนี่ยหนูเจออีกแล้วอ่ะหนูเจออีก
ทศกัณฐ์ อ๋อเนี่ยเหรอยักษ์จีนเหรอน่า
เขาคือยักษ์ใช่ปะ
จะยักษ์นะเป็นทวารบาลแหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สวยมากนี่คือวัดพระแก้วนะวัดพระศรีศาสดาราม นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังอีกทีนึง อลังการงานสร้าง
คนเยอะ
ข้างในพระอุโบสถเข้าได้นะคะ แต่ว่าห้ามบันทึกภาพแล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วย เราก็เลยถ่ายได้แต่ข้างนอกนี่แหละ
ตอนนี้มีคนกำลังจะทำเป็นยักษ์นะคะทุกคนหนึ่งสองสาม โยโยเออเออ
เหมือนไหม
เหมือน เสียใจมากเลยไม่ได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะนี่ไงมาวัดพระแก้วก็ได้สวยอ่ะ
เขาไม่บอกเราอ่ะปกติเขาต้องปิดวันจันทร์ปะ
เออนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าปิดวันอังคารด้วยจริงผู้มาหลายรอบแล้วนะคะแต่ก็มาได้อีกไม่ค่อยเบื่อนะยังไม่เบื่อเลยนะนี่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 เอาอีกถ่ายยักษ์อีก
นี่นะคะคือคุณชมพู่ เดินนะ โยโย
ต้นโพ ใหญ่จัง ร้องเพลงกัน โอ้ยเขินอ่ะ ชั่วดินฟ้า รักเธอเสมอใจ ที่ฉัน
อยากให้เธอ หวานใจ อยู่ใกล้ ภาพรัก
ก่อนเข้านอนฉันนอนฝันไปเธอ โอ้ยชวนชวนลง นี่ขนาดร้องเบาๆนะเนี่ยยังได้ กลิ่นความไพเราะขนาดนี้ถ้าร้องแบบเต็มแม็กซ์จะขนาดไหน พอหอมปากหอมคอ ออกดีกว่า พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทได้ฉายาว่าฝรั่งสวมชฎา เพราะว่าตึกอ่ะเป็นแบบฝรั่งแล้วก็เป็นหลังคาแบบไทย ไปเที่ยววังหลังต่อดีกว่า ตอนนี้4 โมงแล้ว
ทุกคนเรายมมากเลย
ภาษาเหนือกาตัวเป็นคนใต้เนาะ
กินข้าวแล้วกา
กินข้าวเร็วก็
กินข้าวแล้วก็
กินข้าวเร็วก็
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วไม่
เร็วไหม
แล้วไม่
เล่นตาย
เธอทำไรอะ
ถ่ายวิดีโออยู่ ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ขายนะ เดี๋ยวตกน้ำ รอด้วย ก๋วยเตี๋ยว ของเยอะแยะเลย4 โมงแล้วก็ยังของเยอะ
ไม่เอาอิ่มมากเลย
ใช่30 2 กล่อง50เลยจ้า
ใส่ในนี้
เอ็มม่านักช็อป ของเยอะมาก แต่ไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่าอิ่ม ดูดิ นี่เรามายังไม่ถึง10 นาทีแล้วเนี่ย <laughs> เต็มมือเลย ย่านมือสอง รองเท้า ดูรองเท้า ฉันจะดูรองเท้าสักครู่ดีไหม มันเป็นความสามารถพิเศษเว้ยที่เรา งบน้อยแต่เราใช้สอยเยอะ ไม่ใช่ว่าคุณจะติดลบแล้วคุณจะช้อปปิ้งได้นะคะ คุณต้องมีความสามารถพิเศษนี้ด้วย ไม่ธรรมดา มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำได้ <laughs> น่ารักเชียว เออใส่ชั่วค่ะ เธอเกิดมาเพื่อฉันหรือเปล่าเนี่ย สวยนะเนี่ย เธอจะเป็นของฉันใช่ไหม ใช่มาเดินแล้วหลุดต้น ได้ ไปจ่ายตังค์ได้ เฮ้ ขอบคุณค่ะ มาดูโซนของกินกันบ้าง ของกินวางหลัง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอ็มม่าจะซื้อถั่ว
เพราะว่า ซื้อถั่ว <laughs> ซื้อถั่วแบบให้นะคะทั้งสองคนเลยนะคะ
เอ็มม่าจะซื้อถั่วแปบไปฝากคุณพ่อนะคะ ใหม่ๆเลย
ขอบคุณนะคะพี่
เอ็นไก่ ฉ่ำเลยวันนี้กี้ไปมากี่แห่งเนี่ย
มาวัดโพ
วัดโพ
กินข้าว
ไปกินข้าว แล้วก็
วัดพระแก้ว
ไปวัดพระแก้ว แล้วก็มาวังหลัง กลับบ้านดีกว่า
บ๊ายบา
กลับบ้าน
ย
กลับแล้ว บ๊ายบาย